สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง LALALACE เหมือนเดิมนะคะ กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้ว วันนี้นะคะทุกคนจริงๆเป็นคลิปที่ติดทุกคนมานานมากแล้วต้องสารภาพเหมือนเดิม ก็คือ คลิปที่มิ้นจะมาบอกทุกคนว่ามิ้นเพิ่มน้ำหนักตัวเองยังไงนะคะ จากสาวไซส์ S สู่สาวไซส์ M จากคนน้ำหนัก สี่สิบสอง ผอมมาก ผอมแบบผอมกอลัมน์เพื่อนทุกคนเรียกว่ากอลัมน์นะคะ ช่วงมปลาย ช่วงมหาลัย ซึ่งสู่สาวไซส์ ห้าสิบสอง โลนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะไม่เห็นความต่างเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวมิ้นจะ insert รูปแต่ก่อนนะคะ นี่เลย มิ้นผอมประมาณนี้เลยทุกคน ซึ่งหลายๆคนอาจจะชอบบอกว่าเนี่ยกินไปทำไมแบบกินเยอะจัง กินเก่งจัง กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แล้วก็แบบเราได้รับคำพูดพวกเนี้ยมาตั้งแต่มัธยมแล้ว ซึ่งต้องบอกก่อนว่าช่วงตั้งแต่ชีวิตวัยเด็กยันชีวิตมัธยมเนี่ยเราผอมมาตลอดทุกคนแบบไม่เคยอ้วน ไม่เคยแตะแบบ สี่สิบห้า โลไม่เคยแตะเลยนะในชีวิตไม่เคยจริงๆ จนมาแบบ เราโตมาเราค่อนข้างจะเสพพวกสาว American girl แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นสาวอวบเป็นแบบ chubby เราอยากรู้สึกว่าแบบเรามีน้ำมีเนื้อใส่เสื้อผ้าแล้วมันดูแบบดูสวยอะไรอย่างนี้ เราก็เลยเริ่มแบบเรากินเยอะขึ้น ซึ่งการกินเยอะของเรามันก็ไม่ได้ช่วยให้เราแบบว่าน้ำหนักขึ้นอะไรมากมายนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมินก็เลยอยากมาแชร์มุมมองของคนที่โคตรผอมผอมมากๆ ผอมจนแบบไม่คิดว่าวันหนึ่งฉันจะอ้วน ฉันจะสะโพกใหญ่เอวฉันจะขยายได้แบบนี้มาก่อนนะทุกคน ก็คือช่วงที่มินเริ่มเพิ่มน้ำหนักเนี่ยมินต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มินติดโควิดอยู่ที่โดฮาใช่ไหมทุกคนตอนที่มินเป็นแอร์ คือช่วงนั้นประเทศปิดทุกอย่างปิด เขาก็ไม่ให้เราออกจากบ้าน แล้วก็ไม่มีการ group up ด้านนอกทำให้เรานัดเจอเพื่อนไม่ได้ ไปปาร์ตี้สังสรรค์อะไรมากไม่ได้ใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็เกิดอาการว่าเฮ้ย ตอนที่เราไปบินหลายๆ flight ที่กลับมาแล้วเราเริ่มรู้สึกเหนื่อย เราเหนื่อยเหมือนคนที่เราเป็นคนที่ผอมมากก็จริง แต่เรารู้สึกเหนื่อยและร่างกายมันหน่วงๆเหมือนคนมีไขมันเยอะอะ ไขมันสะสมเยอะ จนเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ต้องปฏิวัติ ก็ช่วงโควิดที่ติดอยู่ในบ้าน แล้วก็แบบว่าต้อง isolate ตัวเอง ต้อง quarantine ตัวเองอยู่ที่บ้านเนาะ เราก็ไปซื้อเสื่อโยคะมา เสื่อที่ออกกำลังกาย คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย มินจะบอกว่าอาจจะมีข้อสงสัยว่าที่ผ่านมาในชีวิตเราทำไมเรากินแล้วมันไม่อ้วนถูกปะ คืออย่างแรกอะเราจากที่เราแบบเคยไป research มานะ อย่างแรกแน่นอนมันเป็นเรื่องของจีนก็คือพันธุกรรม ซึ่ง บ้านเราเป็นบ้านที่พ่อแม่ผอม น้องชายเราก็ผอม น้องสาวเราจะเป็นคนเดียวที่เขามีน้ำมีเนื้อมากที่สุด แต่ก็ยังจัดอยู่ในคนที่ผอมอยู่ดี เพราะฉะนั้นอะ genetic หรือว่าพันธุกรรมของบ้านเรามันมาเป็นแบบคนผอมมาทุกคนเนี่ย ข้อมือเราแค่นี้เองอะ อย่างที่สอง เรามองว่ามันเป็นเรื่องของอาหารการกินมาตั้งแต่เด็ก ด้วยความที่คนเอเชียเนี่ยเราเป็น ประเทศหรือว่าเราเป็นแถบทวีปที่เน้น carb เน้นแบบคาร์โบไฮเดรตเยอะกว่าโปรตีน ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตอาหารฝรั่งก็จะมีพวกสเต็กพวก junk food เยอะมากๆอาหารมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้พวกเราตัวเล็กแบบนี้นะทุกคน นั่นแหละ แล้วก็นอกนั้นปัจจัยอื่นมันก็เป็นสิ่งที่ ขึ้นอยู่กับการดำรงชีวิตของแต่ละคนอย่างเช่นการนอน หรือว่าการออกกำลังกายหรือว่าไลฟ์สไตล์อะไรพวกเนี้ยหลายคนที่รู้ว่าตัวเองผอมแล้วแต่พยายามกินอย่างเดียวเพื่อให้ตัวเองอ้วน มินจะบอกว่ามันช่วยไหมมันช่วยได้แต่ไม่ถาวร เพราะว่าเราลองมาหมดแล้ว เรากินเยอะมาก เราเป็นคนที่กินข้าวเยอะ กินข้าวหมดหม้อ กินพิซซ่าหมดถาดอะไรเงี้ย เรากินเยอะมาก กินจนผู้ชายกลัว กินจนเพื่อนแบบบอกว่าอีมินมึงหยุดกินอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราจะบอกว่าการที่กินเนี่ยมันทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นจริง เพิ่ม แต่ตอนนั้นเรา สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง พอเพิ่มมาอาจจะ สองโล สามโล แต่มันเป็นการเพิ่มที่แบบชั่วคราวอะพอมันเพิ่มขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ประมาณอาทิตย์หนึ่งมาชั่งอีก อ้าว น้ำหนักหายไปอีกแล้ว หายไปไหนวะ เราก็งงมาก นั่นแหละเลยทำให้เราคิดค้นขึ้นมาว่า เอ๊ะ หรือว่ากล้ามเนื้อในร่างกายเรามันน้อย ซึ่งการที่ชั่งน้ำหนักอะแล้วมันหนักกล้ามเนื้อมันก็มีส่วน เพราะฉะนั้นเราเลยเริ่มที่จะออกกำลังกายควบคู่ไปกับการกินอาหารให้มากในปริมาณมากกว่าเดิมนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดหัวข้อหลักๆวันนี้นะคะ สองหัวข้อนั่นก็คืออย่างแรกการเพิ่มน้ำหนักด้วยอาหาร คือตอนที่เราอยู่โดฮาเราต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนทำอาหารกินเองในทุกๆมื้อเลยแบบน้อยมากที่จะกินนอกบ้านหรือว่าน้อยมากที่จะสั่งจังฟู้ดในช่วงที่เราออกกำลังกาย ซึ่งมันเห็นผลมากทุกคน อย่างปกติแล้วเราจะเป็นคนติดคาร์โบไฮเดรต คือจะต้องมื้อหนึ่งจะต้องมีแป้ง แป้งที่มาจากข้าวเอย หรือว่าเส้นสปาเกตตี้เอย เส้นพาสต้า เส้นเอ่อเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก เส้นหมี่ เราทำกินเองใช่ไหม หรือว่าจะมาจากขนมปัง มาจากแป้งพาราต้าอินเดีย มาจากแป้งตอร์ติยาของเม็กซิกันอะไรเงี้ย เรากินทุกอย่างที่เป็นแป้งหมดเลยทุกคน แล้วมันเป็นแป้งขัดสีด้วย ที่เรากินแป้งเยอะกว่าโปรตีนอ่ะ มันทำให้น้ำหนักเราเพิ่มจริง แต่มันจะเป็นเหมือนบางอย่างที่เรากินเข้าไปมันมีไขมันสะสมด้วย แล้วก็มันทำให้เราลงพุงนะคะทุกคน มิ้นท์น่ะจะบังคับให้ตัวเองตื่นมากินข้าวให้ตรงเวลา ยกตัวอย่างคือมิ้นท์จะบังคับให้ตัวเองตื่นมาประมาณ แปดเก้าโมงเพื่อกินมื้อเช้าให้ได้ และในแต่ละมื้อของเราเราจะประกอบไปด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรต ผักแล้วก็ผลไม้ถูกไหม เสร็จปุ๊บอะการที่เราทำอาหารของเราในแต่ละมื้อเราเราจะเน้นเหมือนประมาณว่าโปรตีนประมาณประมาณ สองถึงสามส่วนสี่ของจานเลย ส่วนคาร์โบไฮเดรตอะสกู๊ปเดียวแบบเล็กๆ แบบกินข้าวสกู๊ปเล็กๆ แล้วก็ผักผลไม้เราจะกินทุกวันอยู่แล้ว อย่างมิ้นชอบต้มผักหรือว่าผัดผักกิน แล้วก็ผลไม้เราจะกินไม่แอปเปิลกล้วย ก็สับปะรดหรือไม่ก็ส้ม เพราะฉะนั้นเรากินผลไม้ง่ายอยู่แล้ว ทำแบบเนี้ยในทุกมื้อ ที่เราจะกินแบบเนี้ยให้ได้แบบอย่างต่อเนื่อง มินเน้นว่าเรากินสามมื้อหลักให้ได้ แล้วมันก็จะดี มันจะดีต่อการเพิ่มน้ำหนัก ตื่นมากินข้าวเช้าให้ทัน แล้วก็กินข้าวให้ครบสามมื้อให้ได้ กำหนดมื้ออาหารตัวเองขึ้นมาเลย ตอนเช้าอาจจะกินแปดโมง ตอนกลางวันอาจจะกินช่วงเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองตอนเย็นก็จะกินช่วงห้าโมงหกโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งประมาณนี้ก็ set routine ของแต่ละคนขึ้นมา ซึ่งพอเรามีครบสามมื้อแล้วเนี่ยและเราอ่ะสามารถทำแบบเนี้ยได้ในทุกๆวันเนี่ยมันจะทำให้เราเพิ่มน้ำหนักขึ้นมากขึ้นมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งอาหารมื้อดึกอย่างเช่น กินตอนเที่ยงคืน ซึ่งมิ้นเคยกินมาก่อนหน้านี้ คือกินอาหารมื้อดึกทำไมก็ไม่รู้มันมันเป็นการทำร้ายร่างกายอย่างหนึ่งนะทุกคน ยิ่งกินมื้อดึกมากเท่าไหร่ กินเสร็จแล้วไปนอนเลยอ่ะ มันจะทำให้ร่างกายเราหลับไม่สนิท แล้วก็ไม่ย่อย นั่นเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งทำให้เราอ่ะกินแล้วน้ำหนักขึ้นก็จริง แต่น้ำหนักขึ้นแต่สุขภาพไม่ดีสุขภาพแย่ อีกหนึ่งสิ่งต่อมาทุกคนที่มันสำคัญมากๆ นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะทุกคน ซึ่งมิ้นขอเรียกการออกกำลังกายแบบเนี้ยว่าเป็นการวางแผนในการออกกำลังกาย ก็คือในแต่ละวันเราจะวางแผนว่าวันนี้เราจะออกอะไร วันพรุ่งนี้เราจะออกอะไร อาทิตย์เนี้ยทั้งอาทิตย์เราจะเซตวันพัก เราจะออกอะไรบ้าง ยกตัวอย่างคือมิ้นเนี่ยจะออกกำลังกายเอา <laughs> มิ้นเนี่ยจะออกกำลังกายก็คือมิ้นจะออกหน้าท้อง สาม วัน สลับขา หนึ่ง วัน และออก full body ก็คือทั้งทั้งตัวแบบ burn ทั้งตัวอีก หนึ่ง วัน เพราะฉะนั้นทั้งหมด สามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็จะเป็น ห้า มิ้นจะเซตวันพักทั้งหมด สอง วันต่ออาทิตย์นะคะ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นน่ะที่เป็นตอนที่มิ้นเริ่มออกใหม่ๆ มิ้นโหมหนักมาก แล้วมิ้นน่ะไม่มีการเซตวันพักเลยทำให้ร่างกายรู้สึกเพลียง่าย แล้วก็เวลาเราออกเรารู้สึกเราฝืนตัวเองเกินไป เพราะฉะนั้นน่ะตอนช่วงที่ออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราเริ่มเซตวันพัก ทุกอย่างเริ่มแบบจัดการดีขึ้น เดี๋ยวมิ้นจะลองขึ้นตารางออกกำลังกายให้ดูนะคะทุกคน ตีไปว่าอาทิตย์หนึ่งมิ้นจะออกประมาณนี้ก็จะมีการออกหน้าท้อง สาม วัน ออกขา หนึ่ง วัน ออก full body หนึ่ง วัน ทั้งหมดก็จะเป็น ห้า วัน เซตวันพัก สอง วันนะคะ สลับกันไป พอเราถึงอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็จะเอาตารางเนี่ยวนทำไปเป็น loop เรื่อยๆนะคะ จนครบ หนึ่ง เดือนว่ะ search หาใน YouTube ด้วยความที่เราเป็นสาวแบบชอบดู YouTube อยู่แล้วเนาะ มินก็ไปเจอช่องหนึ่งชื่อว่า Chloe Ting ซึ่งมินน่ะโพสต์บ่อยมากใน Instagram ว่าเออทุกคนลองออกตามโค้ช Chloe Ting นะ ซึ่งเขาเป็นคน Asian แล้วเขาก็จะมีไลฟ์สไตล์มีการออกที่ค่อนข้างง่าย แล้วก็มี challenge มาให้เราทำบ่อยๆ ซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มิ้นสามารถออกกำลังกายได้นาน เพราะว่าการออกกำลังกายครั้งแรกที่มิ้นแบบจริงจังเลยอะมิ้นออกกำลังกาย challenge ที่เป็น two weeks ก็คือ สอง สัปดาห์ เป็นการออกกำลังกาย abs หน้าท้องของเรา เป็นเวลา สอง สัปดาห์ติดต่อกันนะคะทุกคน ซึ่งผลลัพธ์ก็คือออกมาแบบนี้เลยทุกคน เดี๋ยวมิ้นจะ insert รูปขึ้นมาให้ดู มิ้นถ่ายตัวเองในทุกๆวัน day one day two ไปยัน day fourteen มิ้นถ่ายตัวเองแบบเป็นเวลา สิบสี่ วันเนาะ เพื่อว่าเราจะได้มานั่งดูว่าเฮ้ยวันแรกเนี่ยเรามีไขมันที่แบบช่วงท้อง คือคนว่าเราผอมก็จริงแต่เราก็มีไขมันสะสมอะไรเงี้ย ซึ่งพอไปถึง day fourteen ร่างกายเราฟิตขึ้นเยอะ เราได้กล้ามเนื้อตรงช่วงแขนท่อนบนขึ้นมาด้วย เพราะว่าตอนที่เราทำ plank หรือว่าเราออกกำลังกายหลายๆท่าตอนที่ออกเกร็งหน้าท้องอย่างเงี้ย เรามีการใช้แขนกับขาด้วยอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าหุ่นเรา firm ขึ้นมาหุ่นเราฟิตขึ้นมาเยอะเลย อย่าง Chloe Ting เขามีเว็บไซต์ของเขา เราสามารถเข้าไปดูได้จริงๆอ่ะเขาจะมี challenge และการวางแผนการออกกำลังกายแบบแนะนำมาให้เราทำตามเลยนะ มิ้นก็เลยรู้สึกว่าการที่ออกกำลังกายแล้วดูตาม YouTube อ่ะมันขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของแต่ละคนเลย ถ้าเราฮึดสู้อ่ะอยู่ที่บ้านอ่ะออกตรงไหนก็ออกได้ คือแค่ซื้อเสื่อโยคะมาแล้วเราเริ่มออกออกวันไหนก็ออกได้จริงๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะลองไปตามช่องนี้ก็ได้นะคะ Chloe Ting ซึ่งจริงๆนะปัจจุบันนอกจาก Chloe Ting ที่มิ้นตามเนี่ยมิ้นตามอยู่หลายๆหลายๆ account ใน ไอ จี เลยเนาะเดี๋ยวมิ้นจะ insert ขึ้นให้ข้างบนนี้เลย คือเป็น account ที่มันเป็นการดู home exercise ด้วยตัวเอง อันเนี้ยมันอาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ค่อนข้างเป็น introvert หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเขินอายในการออกกำลังกายแบบที่ที่มีมีแบบคนเยอะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะออกอยู่บ้านลองออกพวกเนี้ยลองออกพวกนี้ดูก็ไม่เสียหาย ข้อมูลมันอยู่บนเน็ตหมดแล้วทุกคน มันมันเหลือแค่ว่าเราอ่ะจะไปทำตามคลิกเข้าไปดูไหมแค่นั้นเอง นั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะทุกคนก็ลองทำดูในวิธีที่แบบมิ้นมาเสนอในวันนี้เนาะ เอาเป็นว่าสรุปหลักๆ สิ่งที่มิ้นทำคือมิ้นจะบอกว่าการที่อยากจะเพิ่มน้ำหนัก ให้มันเพิ่มแบบถาวร ถ้าเราไม่ไม่ออกกำลังกายควบคู่ไปกับการกินให้เยอะเนี่ย มันจะทำให้เราโยโย่กลับมาผอมทุกคน นั่นก็คือต่อให้เรากินเยอะแค่ไหน เราก็ไม่มีวันอ้วนขึ้นมาได้ ไม่มีวันน้ำหนักคงที่ขึ้นมาได้ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อ เราไม่ได้ออกกำลังกาย ร่างกายเราไม่ได้แข็งแรง แล้วด้วยความที่ส่วนสูงเราก็ค่อนข้างสูงนะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ใช่ไหม ทำให้แบบทุกคนอยากได้หุ่นเรา ซึ่งเราไม่เคยพอใจ แต่นะตอนเนี้ยนะปัจจุบันกลายเป็นว่าคนก็ crazy หุ่นเราตรงที่ว่าการที่เราออกกำลังกายขึ้นมาก้นเราเหมือนเรามีก้นมากขึ้นแล้วเราปั้นก้นกลมมากขึ้นเป็นลูกพีชอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ไม่ได้แบบก้นก้นสวยก้นงามอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เป็นก้นที่แบบเราอยากได้มานานแล้วเหมือนกัน แล้วก็เรามีแขนมีขาที่แบบใหญ่ขึ้น เราเลยรู้สึกว่าเออเราภูมิใจกับการที่เราเพิ่มน้ำหนักได้ในครั้งนี้นะคะทุกคน นั่นแหละก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำยาก แล้วก็ต้องบอกว่าระยะเวลามีส่วนสำคัญเหมือนกัน แล้วก็ค่อยๆทำใจเย็นๆ ไม่ใช่ว่าทำไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ เฮ้ยยังไม่เห็นผลน้ำหนักไม่ขึ้นแบบขี้เกียจทำแล้วไม่ออกกำลังกายแล้วกินอย่างเดียวดีกว่า อย่างที่บอกไปนะกินน่ะมันเพิ่มน้ำหนักได้แต่ ตัวเราร่างกายเรามันก็จะไม่ได้แข็งแรงไปด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากินไปบางที มันกลายไปเป็นไขมันสะสมไขมันทรานอยู่ในร่างกายเรา แล้วถ้าเราไม่เอามันออกเลย เราไม่ burn มันออกเลย มันก็จะทำให้ร่างกายเราแบบ weak ลง weak ลงแบบอ่อนแอลงอ่ะมันมันจะไม่ใช่การที่เพิ่มน้ำหนักไปในทางที่ดี ไม่ใช่การที่เพิ่มน้ำหนักแล้วแบบคนสุขภาพดีอ่ะเออมินใช้เวลาตั้งแต่ช่วงมีนาไปจนจนถึงมิถุนาก็มีนาเมษาพฤษภามิถุนาตีไปว่าประมาณสี่เดือนเต็มนะทุกคนที่ใช้เวลาออกกำลังกายและเพิ่มน้ำหนักมาได้เยอะพอสมควรทุกคน ปกติเขาใช้เวลาหลายๆเดือนในการลดน้ำหนัก อันนี้ใช้เวลาหลายๆเดือนในการเพิ่มน้ำหนัก แต่เป็นการเพิ่มที่ไม่กลับมาผอมแล้วนะ เพราะว่า การที่มินเพิ่มแล้วมินกลับมาไทยครั้งเนี้ยมันพิสูจน์แล้วว่ามินน้ำหนักไม่ลงแล้วทุกคน แต่ก่อนเราอะเคยเป็นสาวไซส์ S ใช่ไหมเอวแบบ เอวยี่สิบสาม เอวยี่สิบสี่ คือแบบเป็นเอวที่ทุกคนแบบว่าปรารถนา แต่ว่าณตอนเนี้ยเอวของเราอะอยู่ที่ประมาณต้องใส่ประมาณเอวยี่สิบเจ็ด เอวยี่สิบหก เอวยี่สิบเจ็ด แต่สะโพกเราอะใหญ่มาก แต่ก่อนสะโพกเราแค่ สามสิบ ต้นๆที่เราเลือกซื้อเสื้อผ้านะตอนเนี้ยท่อนบนเราไม่มีปัญหาแล้ว เรามีปัญหากับท่อนล่างก็คือกางเกงนะคะ ก็มันเป็นการ transform ร่างกายของเราที่ เป็นมหากาพย์แล้วกันต้องพูดอย่างนี้ เป็นมหากาพย์ที่ใช้เวลานานแบบหลายเดือน แต่ว่า ถ้าได้ลองทำตามทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆ กับหลายๆ ปี ยี่สิบ กว่าปีที่มิ้นเกิดมา มิ้นเพิ่งจะมาฮึดสู้จริงจังในช่วงโควิดนี้ และผลที่ได้มันก็คือเป็นเป็น body type ที่เราบอกว่าเออเราใฝ่ฝันนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามช่อง LALALACE แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่รอคอยคลิปนี้กันอย่างใจจดใจจ่อนะคะ ก็วันนี้ได้มาลงคลิปนี้แล้วหวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย